สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวพานมาทานได้รับฟังฮีตที่หนึ่งโซ่งซ้ำสีและห้าซึ่งแมนบุญเข้ากรรมในเดือนเจียงบุญคุณลานเข้าในาเดือนยีบุญเข้าจีในเดือนซ้ำบุญพระเวทในเดือนสีและบุญปีมาในาเดือนห้าไปแล้ว้มนี้พวกเราจะมาเล่าเกี่ยวกับฮีตที่หก บุญบังไฟบุญวิสาขบูชาสุทานฝังรายละเอียดจะเป็นหนาเดอร์นานเสิอนทานหับฝังพร้อมกันเลยทำอีทพวเฮามาฝังจุดประงคงและความไมก่อนประเพณีบุญเดือนหกที่ปฏิบัติในเผาลาวมีส่องบุญคือบุญวิสาขบูชาและบุญบังไฟจุดประงคงในะการเฮ็ดบุญบังไฟแมน พิธีกรรมนี้เป็นคติความเสื่อทางศาสนารา์และพุทธที่มีจุดประสงค์มุง่งไม่ดังนี้ 1. เพื่อบูชาพรยาเทพหรือเทพ,พเจ้าแห่งทองฟ้าเพื่อข้อน,ำฟ,นำฟ้านำฝ้นข้อความยูดีมีแหงสเพื่อเป็นกิจ,จกรรมการลิ้นเพื่อความสนุกสนานก่อนจะลงมือเหต การผลิตในระะดูฝ้นคือระดูการอ้อแห่งงานหนักอยู่ตามท่งไ้ท่งนาเป็นเวลาดลน,นานสา้างเพื่อเป็นการแสดงเทงความสร้างมาคีข้องคนในชะสุมสนบุญบังไฟเป็นบุญประเพณีดังเดิมข้องหลาวแมนพิธีบูชาทแทนเพื่อข้อความอย่สุข ซุ่มหยินข้อนำฟา้านำฝ้นจากแทนเพื่อจะมาทำการเพิ่มผูนผลิตพุนบุญนี้ก็เป็นบุญปางเยามีการเซิงแฮบังไฟจุดบังไฟเส้งกันตีกองห้างมักเบาและเซิงํำเพอพร้อมทังลิ้นเปือนเซ็นเอาขี้ต่มฐานหน้าและตนโตนุ่งเครื่องผิดเพศโดยเฉพาะเมนสายนุม่ม การเฮ็ดบุญบังไฟได้มีนิฐานลือเรื่องเล่าต่างๆหนาๆสลับสับซ้อนและเกี่ยวข้องกันหล่ย่างตัวอย่างหนึ่งจากหมุนเหตุข้องการเฮ็ดบุญบังไฟมีเรื่องเลา่าว้ววาอยู่ถึงสวค์ชันฟ้ามีเทวบุตรองค์หนึ่งชือวัดซากะละซึ่งเป็นผู้แต่งน้ำฝ้นให้ตกลงมาเมืองมนุษย์เทพองค์นี้มีความหมักเกี่ยวกับการบูชาไฟไล่ที่สุด ฉะนั้นมนุษย์ผู้ได้บูสาไฟแมนถทอว่าเป็นการบูชาเพิ่นแล้วเพิ่นก็จะแต่งน้ำฟ้าน้ำฝ้นทรงลงมาให้ถึกต้องตามระดูการ้วยเหตุนี้คนบูหานจึงบูสาไฟด้วยการจูดหรือเฮตบุญบังไฟพิธีการเฮตบังไฟเมนเอาขี้เจียดิบมาคั่วผสมกับทานต่ำให้แรกเอิ้นว่ามื้ เอามือสักกับบงังไม้ไผ่ต่ําให้แน่นแล้วเจาะหูใส่ห่างเอินว่าบางังไฟบุญบงังไฟนิยมเฮ็ดในเดือน6จึงมีชื่อเอินกันว่าบุญเดือน6เวลาบ่บาย3:00นทางวัดจะตีกองโฮมประชาสนจะเอาบางังไฟขงตนมาโมกันที่วัดจัดพิธีแหบ,บงับงไฟบังไฟใหญ่ก็เอาขึ้นห้างเพื่อห้ามบง เพื่อห้ามบางไฟน้อยก็แบกเอามีการประดับประดาตกแต่งบางไฟอย่าง่วยงามในเวลาแห่ก็จะมีการเสิ้งและตลกมวลซื่นตอนกลางคืนในมือหม่มบุญบางไฟนั้นทางบ้านก็จัดเส้นกองระวางบ้านต่อบ้านด้วยการจัดเรียงไว้เป็นแถว ทำอิตตีเป็นบ้านๆไปแล้วขัดเลือกเอากองที่มีเสี่ยงดังเข้าเส้นงกันกองบันเดอร์ดังกลัวมวนกลัวก็ถือว่าเป็นผู้สนะการเส้นงกองถือว่าเป็นกีฬาบูหานประเภทหนึง่งมาฮอดปัจจุบันนี้เกือบสิโบมีแล้วตื่นเศ้ามาสาวบ้านก็พากันตักบา้านถวายอาหารเกเพะสุง้งตอนบ่ายก็จะมีการจุดบังไฟตามลำดับ แต่บางน้อยห้าบางเนยในเดือนหกนี้ยังเป็นบุญสำคัญทางพุทธศาสนาคือเป็นบุญวิสาขาบูชาํำว่าวิสาขแปลว่าเดือนหกเพ่งดังนั้นการเฮตบุญวิสาขาบูชาเป็นการทำบุญสโล่งวันประสูตรวันตัดหูหรือว่าวันเห็นแจง้ง ในธรรมและวันนิพพานเรื่องว,วันตายข้องพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ประสู่นนมือเพ่งเดือนหกปีจอก่อนผอโซ่แปสิปีตัดสะหูเป็นพระพุทธเจ้าปีวอกก่อนผอโซ่สี่สห้าปีและปรินิพพานปีมาเส้งผอซ่อพุทธสักการะก่อตั้งปีที่หนึ่งเงเป็นมือเพ่งเดือนหนั่นเอง ฉะนั้นเดือนหเพ่งเต,เตละปีปาสะสนหลาวผู้นับถือซาสนาพุทธจึงเฮตบุญตักบา้ารถวายฐานและฝั่งเทศนาเพื่อระนึกบุญคุณขคงพระพุทธเจา้าตามฮีตของประเพณีอันดีงามตอนกลางคืนก็จะมีการเวียนเทียนเพื่อเป็นการบูชาพระลัตนาไต่หนำอีก ผ่านไปนั้นทานได้ฟังความหมายจุดประสงค์และพิธีการเฮตบุญบังไฟและบุญวิสาขาบูชาซึ่งเป็นฮฮตท,ที่6ในะฮฮตสิบส่งข้องลาวเหาข้อขอบเจาข้อมูลจากภาควิสาภาษาและวัฒนธรรมลาวคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยลาลัยแห่งศาสตร์และกระทรวงทะเลงขาววัฒนธรรมและท่องเที่ยว ในะคลิปต่อๆไปพวกเหาจะมานำสนเสนอฮีตหรือบุญที่อย่างเลือ่อบางว่าทานจะติดตามหับฟังนำกันเนาะขอขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจากกันเมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเหื่อร้งต่อได้เด้อทานจึงจะได้หับความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเหาเป็นประจำและพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี